ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่จะต้องมาแข่งดำน้ำนะฮะกับนางเอกที่เขาบอกว่าสวยมากๆ น่ารักหุ่นดีนะครับ
มดรู้นะว่ามดเป็นคนที่สวยมากอะ มดก็ยังไม่เคยเห็นใครที่สวยกว่ามดเลยนะ
สุดยอดจริงๆ
มดเอ้ยมด
แต่งตัวให้ลงน้ำได้มันก็เลยว่าแต่งตัวให้ธรรมชาติที่สุด
เดี๋ยว
อะไร
ตัวอะไรเนี่ย
แจ็ครู้ไหมว่าตอนเนี้ย พี่สวยที่สุดเลยนะ
เดี๋ยวเจอกันหน่อยดีกว่า
นี่
แจ็คจะเอาปะล่ะ
ถ้าพี่จูบปากผมผมยอมแพ้เลยเอา
ไม่เอาเรื่องผู้ชายมดทำไม่เป็น
จ้องหน้าจ้องหน้าเหมือนมวยอ่ะ ไปแล้วครับ
มาดามมด
มาดามมดแจ๊คแฟนฉัน
นางสวย นางโพสท่าจริงจังมากเลยนะนี่รู้เลยว่านางตั้งใจอ่ะ
เขาอยากได้เขาบอกผมหลังเลยเขาอยากได้มากเฮ้ย เขาโอ้นี่เขาค่อยปล่อยลมโอ้
แจ็คขึ้นมาแล้วค่ะ
ลองดูมาดามมด
อีมดจะตายหรือเปล่าอีมดตอนนี้1 นาทีแล้วมาดามมด3 4 5 วินาทีเขาผ่านไปแล้ว
ยังไปต่อ
ชนะเดียวสุริยนต์และขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้โห
1 นาที 10 วินาที
ยินดีด้วยแล้วพี่จับมือหน่อย ยินดีด้วยนะครับพี่มด
อันนี้มาพูดจริงๆนะ
เขา
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำจริงๆ
ก็แพ้ได้อย่างเงี้ย